ตอนนี้แอดไนคุยกับน้องหมารู้เรื่องครับผม บอกว่า คุยรู้เรื่องเลยนะครับผม เอาเข้าไป เอา คุยรู้เรื่องอีก <laughs> นำแอดไนคุยกับหมารู้เรื่อง FC ครับผม วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะเข้าป่าหาเก็บดอกกระเจียวนะครับผม บ่าวไทโส้ สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะคุณใดนะครับผม หรือว่าสบายดีทุกๆ ท่านครับ FC ดินแดนดอกกระเจียวนะครับ เขียวงามผักหวาน ยอดอาหารไข่มดแดงนะครับผม ก็คำขวัญนะครับ คำขวัญอำเภอกุสุมาลย์ครับผม อำเภอกุสุมาลย์ครับ คำขวัญครับ อันนี้จะมีดอกกระเจียวหรือเปล่านะครับ FC โอ้ นี่ ผมไม่แน่ใจอะไรขุดนะครับ นี่ครับ เป็นกอง เป็นกองอยู่ครับ ดูครับ ดู เต็มเลย แอดไนคุยกับน้องหมาอยู่ครับผม ยังไม่ได้มา มีเหรอเจ๊ มีป่ะ เนาะ แปลกว่ะ ดูกองเนี่ย นายเป็นตัว เห็นเจ้าของบ้านแถวนี้บอกว่าเป็นตัวตุ่น พี่ ตัวตุ่นครับผมดู ครับ เยอะเลยครับ ดูกอง ฮะ นี่ดอกเดียว ตายแล้ว ดอกเดียวเอง อะไรกันแน่วะเนี่ย ผมงงเหลือเกิน ผมจะรู้เหลือเกินว่าเป็นกองของอะไรเนี่ย ลองขุดดูก่อน เอ๊ะ ดูสิ ลองขุดดูก่อนนะ มันคือตัวอะไรกันแน่ มันเข้าใจว่ะ มันเป็นของอะไรกันแน่ ผมเข้าใจเลย เคลียร์ก่อน เอ้า นี่รูไม่มีนะ
ครับ FC รอคุณนะ ผู้ใดเจ้าเข้าโรงเรียน พี่บ่าวทำอะไร
งงว่ามันคืออะไรเนี่ย
ฮะ
มันกออะไรกันเนี่ย
เจ้างงอะไร
นี่กอง นี่ นี่ นี่
นี่เหรอ นี่นะ FC พี่บ่าวงงกองดินนี้เนาะ อันนี้นะ FC กองดินเยอะเลยเนาะ เต็มไปหมดเลย โน่นนะ
งงคืออะไรอ่ะ ไม่มีรูอยู่นะ
แล้วกองดินมันมาจากไหน
นี่แหละ
มันไม่มีรู
เดี๋ยวหาดีก็ไม่ยอมมันนี่ ต้องหาให้รู้เรื่องแหละ
ผมก็งงเหมือนกันนะ นี่นี่นี่ FC กองดินเนาะ เหมือนมันต้องขุดดินข้างล่างขึ้นมา
นั่นแหละ
แต่ว่ามันไม่มีรูเนาะ มันแปลก เออ แต่มันก็พอแปลกอยู่นะ นั่นน่ะ รูอะไรนะ เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว ถ้าขุดไปขุดมาแล้วเจอตัวอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราไม่เคยรู้จักล่ะ หนูเหรอ ไม่ใช่ หนูมันต้องมีรู เฮ้ย สรุปเจอรูแล้ว FC มันยังอยู่เนาะนี่ ดูจากท่าทางนี่ เจ้าว่ามันตัวอะไรพี่บ่าว เจ้าสงสัยใช่ไหม ก็เลยเอามาซ้ำอีกทีหนึ่ง โอ้ ถ้าเอาจีจี้มานี่สบายเลยเนาะ
ไม่ต้องมาแล้ว
มันเป็นรูเนาะ โอ้ รูสองรูด้วย เจ้าคิดว่ามันคืออะไร
ไม่รู้เลย
นี่มันมีรูด้วยนะ FC มันไปทางไหน
ดู
กองจูนพูนขนาดนี้ผมว่าน่าจะลึกอยู่
เนาะ
พี่บ่าวก็สงสัยนะ FC ว่ามันคือกองอะไร ถ้าเกิดขุดไปแล้วเจอหนูพุกเราขุดให้หมดเลยเนาะ มันเป็นหนูจำศีลหรือเปล่าพี่บ่าว เพราะว่ามันรูตันด้วยเนาะ รูปิดด้วยเนาะ เออ มันขุดไม่ลึกเลย มันเลาะไปเรื่อยๆ เนาะ
ไหนวะ
เอ้า มันทางโน้นก็มีเด้พี่บ่าว ขุดไล่ให้หมดเลยบ่ นี่นะท่านผู้ชม ก็เป็นความสงสัยเนาะ ที่จะ
ใช่ปะ
ฮะ เจอมันแล้วบ่
โอ้ ลึกอุ้ย
ลึกเหรอ
โอ้โห นู่น นู่น พอ ไป ลึกเลย
ฮะ
พอ ไป
เอา เราไม่รู้เหรอมันเป็น
ไม่รู้ อะไร ไม่รู้เลย
เอาให้มันรู้ไปเลยดีไหม
ไม่ไหว เอ้า ไม่ไหว ขุดไม่ไหวดิ
เดี๋ยวผมเอาลองบ้าง ลองบ้าง เอา เจ้าถือ
เขาว่าเป็นตัวตุ่นหัวตุ่น
ตัวตุ่นนะ
เออ เออ เรื่องสงสัย FC สงสัย เราต้องตามให้ดู ดูให้รู้
ข้อยก็สงสัยว่ามันคืออะไรเต็มไปหมดเลย
มันไม่มีรูออกนะ มันต้องอยู่ข้างในนี่แหละเนาะ
มันอยู่ข้างในนี่แหละ
ครับผม FC ไปหาดอกกระเจียวครับ ต้องจัดการรูให้มันรู้เรื่องก่อน
แล้วมันหลายรูด้วยนะ
<coughs> นั่นแหละ
เราไปถามชาวบ้านแถวนี้ดีไหม
เขาตุ่นหัวตุ่น เขาว่าตัวตุ่นหัว
เขาว่านะ
เออ เขามีคนเอาตุ่นมาปล่อยเขาว่า ถามแล้ว
มีคนเอาตุ่นมาปล่อย
เออ นี่ถามแล้วนี่
มันปิดรูสนิทแบบนี้เหรอ
เอาอยู่มันไม่ปิดได้ไง มันก็ ถ้ามันกินอะไรเนี่ยมันก็ตายเลย
อ้าว มันต้องมีรูออกดิ
ไม่มี นี่ครับผม ตรง
แล้วมันมีอยู่ที่นี่ที่เดียวด้วยนะ
เออ
เนาะ มันตัวเดียวกันหรือเปล่า
ไม่ มันแปลกตรงมันมีรูออกเนี่ย มัน
เออ ตุ่นมันต้องออกหากินนะ
นั่นแหละ ต้องไล่ให้รู้เรื่อง FC
นี่
ตาม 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 แยก แยกเหรอ
เดี๋ยวดูก่อน
เออ
ไม่ได้
มา
แต่มันไม่ได้ขุดลึกเนาะ มันขุดไปเรื่อยๆเนาะ
นั่นแหละ
มันเลาะไปเรื่อยๆเนาะ
นี่ แต่มีตัวกองใหญ่ก็มี กองใหญ่เนาะ ตรงหัวก็มีเนาะ
เฮ้ย มันไปกองนู้นหรือเปล่านี่พี่บ่าว
นี่ครับผม
เพราะว่ามันตัวเดียวกันเลย มันขุดออกเนาะ
เออ ลองไปหา
เพราะว่ามันตัวเดียวแต่ว่ามันขุดทะลุหากัน
เออ เออ มีสิทธิ์ว่ะ
ตัวเดียวพี่บ่าว
เนาะ
ขุดทะลุหากัน
งั้นเราก็อย่าตามเนาะ
ถ้าตามนี่เราตาย ทั่วป่า
เออ นะครับผม โอ้โห FC คือความข้องใจนะครับผม มันคือตัวอะไรกันเนี่ย ผม
นี่
ตั้งแต่วันนั้นแล้วผมข้องใจเอาไว้แล้ว ไหนเว้ย มันใช่หมดเลยนี่ครับผม นู่น นู่น
นี่
นู่น
มันตัวเดียวกัน
นู่น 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 ทั่ว
มันทะลุหากันพี่บ่าว
ครับผม นะ นะ ลึกไหม จะไป ไปแล้ว ไป นี่ปาไป
นี่มันทะลุหากัน
เออ โอ้โห FC เนี่ยใช่หมดเลยเนี่ย
ตัวเดียว
ไป ไปเลย นี่คือสรุป FC
นี่
เออ
เพราะว่าตัวเดียวกัน
มีเจ๊มีป่ะ ฮะ เอ้ย โอ้
สรุปก็คือ อันนี้น่าจะเป็นตุ่น
ตุ่น
แต่ว่ามันขุดไม่
เห็นชาวบ้านบอกว่าตุ่น
เออ
มีคนเอาตุ่นมาปล่อย ก็บอกว่าอย่างนี้ แต่เราคิดว่ามันจะเป็นกองใครกองมันใช่ไหม ไม่ใช่สิ มันหากันหมดแล้วครับนี่
มันทำรูทะลุหากันหมดเลย
เออ
ถ้าเราตามไม่เจอคนนี้
เออ ตามคือเราตายนะครับผม โอเคนะครับผมก็
เคลียร์ประเด็น
นะ เคลียร์ประเด็นตรงที่ไอ้กองดินนะครับผม
กองดินสรุปคือ
ครับผม
ตัวอะไรไม่รู้ แต่ว่ามัน
ตัวอะไรไม่รู้ แต่ชาวบ้านบอกว่าคือตัวตุ่นครับผม FC ตุ่นครับผม
เจ้าถามแล้วบอก
ถามแล้ว ถามแล้ว นี่ถามบ้านหลังนี้แหละ
ถามบ้านหลังนี้
เออ แกบอกว่าตุ่น เขาเอาตุ่นมาปล่อย
มันคือตุ่น
เออ โอเคครับผมครับ ก็หายข้อสงสัยแล้ว โอ้ รอ รอ สวัสดีครับ